เอ็กซเรย์สีกากี ตำรวจยุคไหนทำงานดีกว่า ระหว่างยุคคสช.กับรัฐบาลเพื่อไทย คำตอบเริ่มชัดเมื่อย้อนดูผลงานในอดีต หลังคสช.ยึดอำนาจรัฐบาลใช้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นเครื่องมือ แทรกแซงการแต่งตั้งโยกย้าย ตำรวจหลายคนหมดไฟ กลัวถูกกลั่นแกล้ง จึงทำงานแบบรักษาหน้า ขณะเดียวกันอาชญากรรมพุ่ง การพนันออนไลน์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์เฟื่องฟู ตำรวจบางส่วนถูกกล่าวหาว่ารับผลประโยชน์ และคอยเคลียร์คดีให้อีกต่างหาก ไม่มีกำแพงให้พิง กลายเป็นภาพจำของตำรวจในยุคคสช.เพราะไร้การสนับสนุนจากผู้นำ ทั้งในองค์กรและรัฐบาล ตัดภาพมาที่รัฐบาลเพื่อไทย ภายใต้การนำของนายกเศรษฐาทวีสิน และนางสาวแพทองธารชินวัตร ตำรวจเริ่มเปิดเกมรุกจริงจัง จับเว็บพนันและแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างต่อเนื่อง ตัวเลขคดีลดลงอย่างชัดเจน แม้มีข้อครหาเรื่องการเมืองแฝง แต่นี่สะท้อนว่าเมื่อผู้นำหนุนหลังตำรวจพร้อมเดินหน้า ล่าสุดพลตำรวจเอกธัชชัยปิตานิลบุตร ผนึกกำลังกับ ยู เอ็น เอฟ บี ไอ ตั้งศูนย์รับมือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค้ามนุษย์ระดับโลก ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าตำรวจทำงานได้ หากมีกำแพงให้พิง จากทั้งนายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ทุกท่านสามารถติดตามเนื้อหาฉบับเต็มในคอลัมน์ เอ็กซเรย์สีกากีโดยประดู่แดงได้ที่ ThaiTabloid ค่ะ